อันนี้คือธงหน้าบ้านเอาเนื้อขายคือสวิตเซอร์แลนด์บางคนก็ว่าดิอ๋องามเลยดิอ้งามเลยวิวก็งามเขากับบรรยากาศเลยทุกคนเลยแล้วก็ใจดีเลยทุกคนเลยบูจักกันมาก่อนเลยเออได้อเหรอมีอยห่อป้าอย่างเออประคอประคอกาง จีนองมา,มาใส่นน่แม่น <laughs> โอ้หลองเจีรฮาหากินเป็นเนอะสบ,บายดีกันทุกคนอยู่ก็คอยบอติงใส่สมบูรณ์คือเกา่าเมื่อนี้มาบ้านเอาอีแหละของฝาสดใสเลยโอ้เขาถ่า,ายขาเจ้าขี่รถขาวน้ำเอาเลย ขักไลายอดบรรยากาศ <c oughs> <c oughs> น้าอันนั้นบอดได้เลือกปอดได้ทุกคนน้าแบบอันน่ะใสๆเลยเหมือนนี้ oh. อ้าวมีคนมาแคมป์ปิ้งว่ะบรรยากาศสน้ำอ่าวเรัามาอีกแล้วคิดหอดบานอ่าวแห้งทุกคนเลย <c oughs> แต่ว่ามายิ่งไดก็บเบื่อนะมาเบิ่งบรรยากาศสวยๆงามๆเลยป่ะเดี๋ยวเอาสิหาเลาะส้มเบิ่งแค่นี้แหละโอ้ทุกคนเลยหนามอ่าวความใสนะอ๋อตัวใสเย็นอีหลีย่างขามก็ได้เนาะเห็นไอ้เนี่ยเป็นเล่ายางไปเบิ่งนะ <laughs> จอดบรรยากาศ <sm all> ตอนนี้ก็ฟ้ามเมิดคึ้นมากแล้ว <c oughs> <c oughs> เดี๋ยวสิลองอยางขามเมิ่อหนุน่มไซ้์นี่ก็เป็นตามาลินอยู่ <c oughs> เลยน้าบมเลิกปันใดเนาะน้ะออนำอ้าวนี่มันสิเป็นแบบขี้หินแบบทั้งลุมนี่ไม่เป็นแบบหินกวดนะแล้วก็มีขี้รายพอทุกคน จะไซส์ใย็่เลยเป็นเป็นไซส์หนำกิสา,ายไข่คือไซส์หนำซองเลยดูจุดนี้นะขนดว่าพัฒนาดีดี<อ>เห็นเป็นสถานที่่องเทียวขากเรื่องของเห็ดแบบลองห่วงยางกันนะออันนี้คือทงหน้าบ้านเอาเนื้อ เนื้ออนุบุพังใสสมบูรณ์หมู่บ้านแห่งจินตนาการสวยงามเยอะเกินใขรๆคือสวิตเซอร์แลนด์บางคนก็ว่าดิ <c ười> คือเลยล้สวิตเซอร์แลนด์บอลนี่เนาะอู้ทุกคนมาเบิงมุมนี่แห่งคือจินตนาการเลยคือฝาดวาบในตอนหนาๆเด็กหน่อย พอแต้มทรงคู่อาจารย์นี่ทุ่งนาสายน้ำไหลผ่านเย็นสบายเฮ้น,น,น,นี่ทุกคนสบาน,เป,นเป็นยางขามน้ำนี่ขามน้ำไปไฮไปสวน หักเลยทุกคนนะเลเหลี่ยงหัวเหลี่ยงคายแบบสบายเย็นสบายเลยขักสุดเลยโกบนันขักสุดทุกคนขักสุดเลี่ยงยาน,นีเห็นไอนะเรามาตั้งกอง ่ายหูไปกันหนึ่งเดี๋ยวเรจะมาถ่ายด้วกันกำลังพิ้งเออเ <c oughs> นาะเป็นขี่สะแคมปิ้งคักได้เนี่ย <c oughs> แคมปิ้งคักพื้นบอลทุกคนความหมายว่าบอตองจำเป็นไป <c oughs> ไปบาดเอาก้างกัน,กนไรมาดังกินเท่เนะี่ยเย็นสบายเลย ทางนัก็จะเป็นทางไปไฮนะ่าลองเกี่ยวคันทางอคอนเกียบเลยทางกัน่ทุกคนบอลเนี่ยสามไปดิสุดยอดสุดยอดค่อยโยกให้ยค่อย่สมบูรณ์นี่บ้านเอาเป็น MVP เลยเนะดเลยรื่องความงามนลยน้ำตัววันเลยหมู่บ้านโบแม,มนหมู่บ้านดูลาแต่ก็สวยงาม เหลือเกินมุนิเซียนกีเซาฟันมาออกถ่ายหุบกเนาะมาจ่อเบิ่งผู้สซาหมงเขาจะมักมาถ่ายหูบกันทุกคนแบบบรรยากาศเนี่ยนี่นะอ๋หนาวความใสป่าทุก เบิงบ่งมือป่าติงดำเบิง่งเลยโอโหหินก็เป็นแบบหินเลยเนาะคันว่มามันสายหนาอยู่บอลได้แบบไม่หินแบบนี้พนะี่ว่ามันหนามไซด์หรอขายคือหนามซองเนาะนามซองก็เป็นหินแบบนี้แหละไสดเป็นขี้ไส้เลยขี้ไส้ขี้ไส้บุ๊มมีขี้ต้มนะบ้านหนามมันน้มไซดตลอดปีเลย Bộ khun bò nhang bò đâm Sao bóng bóng đi sao Đường bóng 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 Quay bóng con bóng cả bóng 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 นี่เราซีขี่รถขามทุกคนหนามนตื่นๆตื่นเนาะยางขามสบายอย่าเบรงรถกันนี่จะไปหลอดปอ รถแห้งเนาะหลอดไปแบบบุดวิดไปเลยโอ้ขักสุดทุกคนเลยบรรยากาศออาทุกคนเดี๋ยวห้างซีรถเขามาแถวมอนเกาห้าอยแล้วเนาะหอ้ง่าไปเลย มือนี้ทองฝาได้เลยมือนี้มือนี้ทองฝาแจงเลยขักสุดสุดยอดสุดยอดสุดยอดบรรยากาศทุกคนเลย มายำใดกับบัเบื่อเนาะโอ้ไข่แต่ว่าฝนบ่ตกเว้ยไข่แต่ว่าฝนบ่ตกถ้าฝนตกนี่ฟ้าจัดลายเลยแหละ ว้าสุดใจอ้าวมาเจอผู้สาวทุกคนเจอผู้สาวมองอย่าเลยเนี่ยอะทุกคนตอนนี้เขากำมาหอดอาณาเขืออ่อนโอ้พอดีเลยบังเอิญเจอสาวหน่อยสาวมงสาวม,งสาวมงใส,งส,งสง่สมบูรณ์หนาอ อาจารย์มาลินสบายดีสบายดีผู้สาวมาอย่างนี้มาลินบ่มาไทายหูสาวบานอ่าวแมนบ่สาวบ้านอ่าวทุกคนมามาไทายหูบรรยากาศงามๆเลยเดี๋ยวเราสัมผัสหนอ,น,น,อนองกันก่อนเนาะเอาหนองหนองซื้อ,อยังหนองเจียดีเดีหนองอยัง อันน้ก็ปลาเสียนะปลาเสียกับหนองเจียสาวบานเอาเอาเนื้อแมนบ่องามบ่ทุกคนม่งบ่โม่งยังมงรอนองกันอะเด็กมงรอกันโอ้พี่น้องกันเนาะนองยังเหียนอยู่บ่รู้ว่าอันนอะไ้เหียนเหี่ยนห้องไดโอ้สาวม .7 ปีสุดท้าย สาวหวานเอาอ่านเอาเนืเอหน่อง <laughs> กันอย่างไอ่ๆหน่อยนึงทุกคนเลย <c oughs> มาลินโอ้มาติงกับอาณาบังเอิญขนาดเลยเหมือนนี่มาแล้วมาะฝอหน่องเพิ่นเนาะสัมผัสหน่องปเพิ่นแล้วหน่องสิไปใส่ต่อนี่ยลีงหูกันเนหะเออดนเดี๋ยวเมือนี่ให้หน่องอาซาเป็นไก่น้ำเตี้ยห้อยายได้ปะได้เลยเ <laughs> ดีเย๋ดวยวสิให้หน่องเพิ่นเลาะ ผ้าอันเนาะผ้าหล่ออันนะบรรยากาศบ้านอ่าวบ้านอ่าวเ,าเนี่ยน้องหูบ่าตอนนี้คนสนใจลายเลยดังเลยเลยเขาว่าธรรมศาสตร์กับงามเขาว่าเขาว่าเห็นอันนะธรรมศาสตร์แล้วเขาว่าอยากเห็นอันนะสาวงามนี่เลยเบ<า>ิ <c oughs> ่งเอาเลยทุกคนเลย <c oughs> สาวงามบ้านอ่าวจักปีไหะน้องเจีย๊ยสิบเจ็ดปีน้องสิบแปดโอ้เดืนกันปีหนึ่งเนาะ แต่ว่าเห็นหนองเดียวกันปีสุดท้ายม7เสารหมงหมงล่อทุกคนเลยงามปานดาราเลยโอ้หนองคนใจดีโมนี่เป็นสีอาซาอันนั้นสมัครให้าพาเราไปเที่ยว <Okay. S 1> เดี๋ยวน่ะจีนหนองมาถ่ายหู่มเนาะเดี๋ยวไยเป็นตากละองเด้อายถ่ายหู่มให้งามๆเลยแต่ว่าตอนนี้แดดเนาะอันนี้เขาเอื่อนยังหน่ยีย เขาเจาะเห็ดเพื่อ,อยเน่ยบ้านนั้นเขาเห็ดสุรประทานเนาะให้อนาซาบานเห็ดอนาเห็ดหน้ายู่บ้านข้านีนเขาเจาะเห็ดหน้าแซงบ่ะอืมคือว่าเห็ดหน้าแซงได้บอลน,นี่ก็เป็นบอลท่องเที่ยวเขาชื่อว่าอะไรจุดอนารวมตัวของไวรุ่นเนะาะตอนนี้อนาไวรุ่น ไสสมบูรณ์เขาจะมากวาริ่มอยู่นี่นั่นบ่แล้วบานอ้าวเขาหนีนอกจากบ้นนี่นะกับอ่ากับบ้านอ้าวกลางนี่มีอีบ่ที่ว่าจุดหลับอ่าไซสมบูรณ์ที่ว่าเขาจะมากไปเที่ยวนะเดี๋ยวถามเจ้าทินก่อนเพราะว่าติงกัยาคูนี่ยส่วนหญ้คน่ดบ้ีเิ้่นเป็นธรรมาตปกติอ งามงามอยว่างามสุดเลยแหละบ้นานเอาเนี่ย <c ười> <c ười> นอกจากธรรมศาสตร์แล้วทุกคนเนาะย่งแบบมีแบบวิถีชีวิตชาวบ้านที่ว่าคนอาศัยแบบเรียบง่ายอนณาบ้านอาห้องนี่ส่วนร้ายเป็นคนหมงบดบ่คนอะ่ะส่วนเผาอื่นก็นมีบ่ะที่ว่าอาศัยอยู่อ๋อโอ้โอนี่ทุกคนเลยมา,ทา,ยาไทยเบิ่งเลยเด้อชาวบ้านเอา ผู้ใดว่างามคอมเมนต์ได้เด้อโอเคเดี๋ยวเฮาอ้านะให้น้องเพิ่นพาเหล่อเนาะโอเคไปเดี๋ยวเฮาอ่าน้องเพิ่นจดับนะถ่ายรูปเดี๋ยวถ่ายรูปให้น้องเพิ่นมองมองนี่เขาเจ้าเห็ดเป็นแหล่งท่องเที่ยวบ่เนาะโอ้เขาเห็ดเป็นตูบเนาะตะกี้เขาขายเครื่องบ่เออเดี๋ยวนี้บ่ได้ขายแหละ บนนี้โชคดีทุกคนเลยมีน้องปลากับน้องเจียมาเป็นแบบไหมครับ <c oughs> สาวมอเจ็ดสาวบัานอ้าวพอดีเลยเอาบอลน,นี้เนาะอ,อู้งามเลยน้องเจียงามเลยบอลน,นี้โอเคโอเคเดี๋ยวไอถ่ายให้เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งให้หน้องมันก่อน ไปทุกคนเดี๋ยวเขาออกจากอันนี้แล้วเขาออกจากบอลเคลื่อนแหละที่ให้น้องเจียก,กับน้องป้าเพิ่นผ้าเลาะเนาะโอ้โชคดีเลยไว้มาสุดเลยนีผู้สาวพ่อสาวมงต่างหามเลยทุกคนเลย <c oughs> สาวมงมงหลอ่อยให้เพิ่นน้ำหนาเลยนเนาะเพิ่นเป็นไกด์ให้เขาหมดนียอู้สวิตเซอร์แลนด์แดนลาวทุกคน งามงามยู่บรรยากาศงามเดี๋ยวนอเพินมาอยากไปถ่ายรูปอยู่ทงหน้าเนาะอยากจะให้เข้ามาเป็นตะ,ะ,ะกอ้อใไงเดี๋ยวอาสาสมัครเลย <c oughs> เอาสาสมัครให้ถ่ายรูปเลยโอ้แต่ว่าทงหน้าวันนี้ก็สวยสดงดงามเลยทุกคนวัวตุวัว อ๋ออยู่นี่เนาะอันนณาเพื่อนน้องน้องเราว่ามามาถ่ายทงหน้าหน้าหน้าหนองเกียร์หน้าหนองเจียอยู่นี่วะเออพอดีเลยเนาะตะเวนกับอ่อนๆนิดนึงเดี๋ยวเราไปถ่ายหูไปหน้องเพื่อนก่อนเดี๋ยวเราสิถ่ายแล้วเราก็จะเอาขึ้นอหน้าหน้าจอให้เบิ่งนได้ช่างส่วนใด อันนี้เขาเอียกอย่างไรเปล่าเหล่าเหล่าเขาวปล่อ้เทียงสิเออเทียงเห็ดคือเหล่าเขาอนี่เนาะตัวนั้นได้สั่นตัวน่ะเนาๆนะตอนนั้นเขาเห็ดไว้ยังไงฟาร์มไก่ว่ะเออแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาบวชเลี้ยงอะไรที่อืฟาร์มไก่เทุกคนคือว่า เดี mm ๋ยวเราเดียวมาไก่ขึ้นไว้ยังเนาะน้องสาวสองคนไปเดี๋ยวเราไปถ่ายหูให้น้องกันเนาะน้องเจียโอ้เสียดายโมมีสุดหม่งเนาะเดี๋ยวแกมือเด้ได้อายมาสุดนะให้น้องนุ่งสุดหม่งงามๆให้เบิ้งสาวมึงรอโอ้น้องก็แล้วก็ใจดีเลยทุกคนเลยบูจักกันมาก่อนเลยแต่ว่า แต่ว่า <ST> S> <S เราอยากพาเขามาดินนะโอ้เขาเขาเจ้าวันหนองปูกนี่นะหอมเนะเขาหนะอ๋องามเลยถงหน้าโอ้สุจอดเลย <mm> <mm> โอ้งามเลยวิกวก็งามเขากับบรรยากาศเลยทุกคนเลย <mm> <mm> ยังค่ะ เออ,เอ,อได้อมีอ่ห่อ,อ,อป้าอยูง่อนนี้ขอเออ,อ,อเออปะคอปะข่อกงจีนองว่ามาใส่เนิแมออ่โอ้หนุ่มเจ้าหาหากินเป็นเ้อได้ป่าสยมายามใส่ยังเขือนเนี่ยเขือ<ห>นยังเนี่ยพระาหมกม,มาจากไหนเออาาม ยังกอดเอาไหมอันปอเตอปอเตอเออหมานหมานหมานเดี๋ยวเขาเอาเมื่อเนาะกินข้าวต้มนองเจี๊ยบอ่เมื่อนี่สำนึกก็เกงใจหน่อเฟินเลยเนาะไปเดี๋ยวเขานันทายหูให้หน่อเฟินง่ามตามทงนาเลยโอเค เดี๋ยวเขาก็ับถ่ายหูแล้วหมดแล้วอันนี้คือบรรยากาศทงนาหนองเจียเนาะกลายไป็นมาบอดหูได้ว่าทงนาเพิ่นเพื่นเพิ่นบ้าเพิ่นชวนเขามาถ่ายหูอยู่ทงนาคนนี้วิวงามเลยนะอันนี้หน้าในหนองปูเขาอย่างเขาจะเดือนได้เด้เกี่ยวนี่ย10:11นอนยังยังบดลนะเดี๋ยวนนองเจียมีคนมาเกี่ยวอันนั้นเขาซอยเราบอ เอออย่างเดียวเอฟซีผู้ใดที่ว่ามาลินบัตออาเนี่ยมาเกี่ยวเขาสวนสวยหนองเจียรเนี่ยเด้อน้องน้องหักเขาเองเนาะน้องเช้าเอง <c oughs> งามเลยทุกคนโอ้บรรยากาศอยู่ตรงหน้างามไปบัดีเดียวเขาออกจากตรงหน้าแหละน้ <c oughs> นองเจียส์เพิ่นสีฟ้าไปไปเลาะอาณาครัวเนาะกวาบัตเอากลางเนาะไปให้หน,น้องเพิ่นทั้งสองเพิ่นเป็นไก่น้ำเทียงให้เขาบัดเขาสวนล้าพิ่นปลูกเป็นข <c oughs> ้าวเจ้าเนี่ยบัตเอาวนี่เข้ามาจะเกลื่อน สามสีเทือนนี่แล้วเนาะมามาหอบนี่พิเศษน้อยนึงเพราะว่ามีมีไก่น้ำเทียวเหรไก่ทองถิ่นเลย <c oughs> ค่อยมากเลยทุกคนแบบวิธีชีวิตแบบนี้แบบบ้านบ้านชาวบ้านแบบใส่วิธีชีวิตแบบเรียบง่ายนะหมูวบุ่ไวว้กบไพรเลย มาเดี๋ยวอาดอะอย่าปลาให้น้องปลาให้นออ้องนะอัดสุดเดียวไปแต่ไหนแต่นี่มั้งมือในอากาศดีนะสีม่วงบรรยากาศตอนนี้นาาสีม่วงบานออาวอีกแล้ว ขักเลยบรรยากาศพอดีมาถือจังว่าเขาจ่อันนั้นเลย,ยนะทุกคนแบบีชีวิตเลยเดี๋ยวน้องเจียาพาหล่อพาหล่อพาส้มน้องเจียพ์พาหล่อพาทัวเนาะ อันนี้บ้านเอาเอากลางเนาะตรงเกียเฮียนเฮียนอยู่นี่ตาที่ใส่ขรงเฮียนหรอเออนี่วะเออน้องเกียอยู่บ้านเอาเนืน้อเนาะแต่ว่าเรามาอยู่บ้านมาเฮียนบ้านเอากลางไะเดี๋ยวเราให้น้องเกียย่างเลงาะสมบรรยากาศบรรยากาศบ้านเอาที่น้องกำลังรินน้ำอยู่นี่วะเคยอยู่ปะฮะไอเฮี้ยนเขาจะเอาลินน้ำ คือว่อาจู่น้องกับมาลินสนอสจอดเลยข้าแคมปิ้งเลย <c oughs> มือไหนเขามาแคมปิ้งบ่ <c oughs> มือไหนเขามาแคมปิ้งกันบ่ <c oughs> <c oughs> เดี๋ยวไอเอาอุปกรณ์มาเนาะมาแคมป์อยู่นี้คักสุดเลยเอ,อ่าเป็นัวหม่เลยทุกคนเนาะมวยยาวนักบ่ ผู้นหานามไสเนาะมือหนาเขาเอาห่วงยางมาลินคือบมเห็นเด็กหน่อยเนะาะบมเห็นเด็กหน่อยเขาจะมาอาบหนามนี่ทุกคนเลยหมู่บ้านแห่งจินตนาการหนองเจียเราฝ่ามาลิน คือบรรยากาศควัวน้ำอ่าวเนาะอ้อมือนามือนาต้องจัดแคมปิ้งแหละส่วนน้องเจียกับน้องปลามาล่างดินเนาะตีงปลาเนาะคือสิขากเนาะเอออันนั้นบ่อนนี่ตะก้อนข้าวเจียเห็ดอันนั้นวะไอเห็นคือมีตลาดนัดบ่แบบย่ำบุญย่ำยังขาเจียเห็ดตลาดนัดที่นี่บ่เออได้สองสาวผ่าเลาะผู้ <laughs> สาวขาเลาะ นี่นี่เลยวนนี่เลยจะได้แดดบม่ออกเนาะขาดแดดออกนี่คักได้เนี่ยนี่สรุปแล้วมือน,นี้เข้ามาเอาวิวมวดูมาถ่ายหูวิวเขาเบิองไล่แหละเนาะเดี๋ยวมามาถ่ายวิวตนนัวนี้ถ่ายวิวหนองเกียกร์ซะบรรยากาศดีดีทุกคน เอาหลวงป้าขอน้กันติห <Okay. S 1> <laughs> ล่งป้าบนอยอดเขาบไดพ่น่าพ่นบรินนจัดเต็มหมนเลน่า <laughs> ขักสุดรรยากาศสาวโม ใจหน่อกูซื้อนดยมึอนี่ไ <c oughs> อ้มีความสุขว่ะ <c oughs> อ่ะก็เื่นกับขอบใจหน่อกสองคน,น่นเนาะ <c oughs> มาดูจักกันมาก่อนได้เนี่ย <c oughs> มาแหละผู้ที่เป็นเอ็นเป็นถ่ายหูบอยู่ <c oughs> เนาะเขาก็เลยว่าเป็นถายสัมผัสคนนั้น <c oughs> แล้วน่อก็อาสาม,มาเป็นไกด์นำเที่ยวให้เขาเนาะ <c oughs> อันนเดียวนี่บัตรอ,าอ่าวเขากำลังดังเนาะเส <c oughs> ื่อนส่วนอ่ะนะ <c oughs> คนมาเที่ยวบัตรอ่าวเนี่ย ลองเบากบาเป็นภาษาหม่งก็ได้หรือว่าเบอาภาษาลาวก็ได้เอาลองเบอกเลยบอว่าเออมามาเที่ยวบ้านเราได้หลายเด้อก็ได้เบ็นภาษาหม่งก็ได้เนยอันขากันมาเที่ยวบ้านเลายๆเลยเนยโอเคเอาบายบายขอขอการคลิปหนาเนาะ